สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ห้องข่าวชาวโคกเมา ดิฉันนางสาวกนกกรเสริมผล รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการห้องข่าวชาวโคกเมา ซึ่งเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร กิจกรรมต่างๆ ในรอบรั้วโรงเรียนบ้านโคกเมาแห่งนี้ ด้วยกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลท่าช้าง โดยนายวิทยาทิพมณี ในฐานะประธานกรรมการกองทุนสร้างเสริมสุขภาพ เทศบาลตำบลท่าช้าง ได้จัดโครงการป้องกันการจมน้ำในเด็กและเยาวชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีความรู้และความปลอดภัยทางน้ำ มีทักษะการว่ายน้ำ เพื่อเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำ และเพื่อป้องกันการจมน้ำของเด็ก ซึ่งโครงการนี้ได้จัดขึ้น โดยมีการดำเนินการเป็นสองช่วงดังนี้ ช่วงที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้รับเกียรติจากนางสาวชฎาพรเสนเผือก รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตสอง มาเป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งมีโรงเรียนเข้าร่วมโครงการดังนี้ โรงเรียนวัดเนินพิชัย โรงเรียนบ้านคลองนกกระทุง โรงเรียนบ้านป่ายาง โรงเรียนบ้านยางงาม โรงเรียนวัดท่าช้าง โรงเรียนบ้านดินลาน ณ สระว่ายน้ำโรงแรมสกายปาร์ค โดยมีนักเรียนเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวน เก้าสิบ คน ช่วงที่สอง ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นณสระว่ายน้ำ จิมคลาสฮีโร่ โดยโรงเรียนบ้านโคกเมา มีนักเรียนเข้าร่วมโครงการเป็นจำนวน หกสิบ คน ได้รับเกียรติจากนายวิทยาทิพมณี นายกเทศบาลตำบลท่าช้าง และคณะผู้บริหารจากเทศบาลตำบลท่าช้าง ร่วมกับคณะวิทยากร ผู้บริหารสถานศึกษา คณะครู มาร่วมเปิดพิธีโครงการป้องกันจมน้ำในเด็ก และเยาวชนในครั้งนี้ด้วย ซึ่งทั้งหมดนี้ได้รับการสนับสนุนงบประมาณโดยกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลท่าช้าง จำนวน สองแสนเจ็ดหมื่นห้าร้อยแปดสิบ บาท การดำเนินงานโครงการและการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ทำให้ผู้ปกครองให้ความสนใจ ให้ความร่วมมือและมองเห็นถึงความสำคัญ และความจำเป็นของการฝึกว่ายน้ำ ที่นักเรียนจะต้องมีทักษะขั้นพื้นฐานในการว่ายน้ำ เพื่อให้นักเรียนสามารถว่ายน้ำช่วยเหลือตนเองได้ ทำให้นักเรียนและผู้ปกครองมีความสนใจเข้าร่วมโครงการนี้เป็นจำนวนมาก ผลความสำเร็จจากการจัดโครงการนี้มีโรงเรียนเข้าร่วมจำนวน เจ็ด โรงเรียน นักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน มีผลความสำเร็จคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดสามศูนย์
ผมนายวิทยาทิพณี นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าช้าง ประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลท่าช้าง ซึ่งทางคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลท่าช้าง ได้เล็งเห็นถึง ประโยชน์ที่ได้รับ จากการ ฝึกการว่ายน้ำนะครับ ของเด็ก ก็เลยได้ขยายโอกาสนะครับ ให้กับโรงเรียนชั้นประถมนะครับในเทศบาลตำบลท่าช้างทั้งเจ็ดโรงนะครับก็หวังว่า ผลตอบรับที่ดีนี้เราจะได้ดำเนินการต่อไปในใน ในปีปีทุกๆปีนะครับให้เด็กของเราได้มีโอกาส นะครับอย่างน้อยๆ การฝึกอบรม การ เรียนว่ายน้ำนะครับก็เป็นขั้นพื้นฐาน ขั้นพื้นฐานที่ว่าให้เด็ก ได้ไม่กลัวน้ำนะครับสามารถช่วยตัวเองได้ ถ้าหากตกน้ำ แล้วก็หากจะต่อยอดต้องให้ผู้ให้ผู้ปกครองนะครับ ช่วยกัน ช่วยกัน ส่งเสริมต่อนะครับหลังจากนี้นะครับที่ที่ได้รับ ขั้นพื้นฐานไปแล้วนะครับ
จากข่าวประชาสัมพันธ์ที่ผ่านมา นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆที่เกิดขึ้นในรอบรั้วโรงเรียน Bankhokmao ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับโรงเรียนบ้านโคกเมาไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ